ทราบว่าแม่ลีช่วยสนับสนุนสปอนเซอร์เมื่อกี้ประมูลเครื่องเพชรไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเป็นความตั้งใจเลย รู้สึกยังไงบ้างกับเครื่องเพชรที่ น้องสปายวันนี้ถูกตาต้องใจยังไงเอ่ย
ถอดถอดให้เจ้าของได้ไหมเนี่ยลูก เดี๋ยวนะคะ โอเคก็เป็นของแม่ลีไปแล้วนะคะ
แม่ลีเตรียมพร้อมมาเลยค่ะวันนี้
เพราะว่าแม่หนิงเนี่ย
คอว่างแม่คอว่างมาเลย
คือแม่หนิงเนี่ยเขาเขาก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะเพราะว่าเขาฉลาดมากเลยเพราะว่าคอใช่
แม่แบบ แม่รับสินสอดมา แม่รับสินสอดมายังใช้ไม่หมดเลยค่ะพันกว่าล้านเอง
ก็ ก็ จริงๆก็ต้องแบ่งปันเนาะสวยมากเสียงนี่กระแทกออกมาสวยมากนะสวยมากคือในมือนี่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเนี่ยให้ดูใช่ไหมคะมันคนละยี่ห้อเลยเขาเรียกว่า
มันเป็นธรรมชาติค่ะ
เห็นไหมเริ่มอีกแล้วเห็นไหมเริ่มอีกแล้วนะเริ่มพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะไอ้ทุกคนหัวเราะเห็นไหมแต่ละอย่างเห็นไหมเราอ่ะมีมือสองข้างเราต้องใส่ไม่เหมือนกันแล้วก็คอวันนี้ก็เขาเรียกว่าเทคนิค color ค่ะ นะ
มันคือธรรมชาติอะ
ธรรมชาติแต่ว่าเพื่อนเนี่ยเขาฉลาดมากเลยนะ
สวยมากนะคะ
สวยไหมคะเห็น
เห็นไหม
ส
ไหมุ
ดๆค่ะสวยสุดๆ
ดูเพื่อนติดธรรมชาติมากเลยใส่มาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียเงินไงเพราะเขาไม่ได้พอแล้วไง
ได้ไหมคะ
เลิศมากค่ะคุณแม่ แต่
จริงๆนะชีวิตเราก็มาเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะแต่เราก็แก่ชราช้าหน่อยเนาะ
ค่ะ ได้ลูกเขยหมื่นล้านมาก็อย่างนี้นะคะก็ใช้เงินบ้างนะคะหาแต่เงินทุกวันเลยค่ะ
ชอบหาเงินค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมากค่ะแม่
สิริไทยเจมส์
อุ้ยตายสวยมาก อุ้ยตายอุ้ยตายดูสิเขาไม่อยากเป็นของเราลูก
ไม่หนูให้ขออนุญาตค่ะคุณแม่ค่ะได้ค่ะ
ใส่ดีๆสิคะลูก ค่ะ
เขาต้องเป็นของเราค่ะเพราะว่าสวยมากๆจริงๆนี่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะไม่หลุดแล้วค่ะ
ไม่มีหลุดค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เอาอย่างคอล่าล่ะคะอยากจะ
เกตมาเลยเกต ตอนนี้